เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้ พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องบ้านสาวโสด ก่อนจะรับฟังเรื่องย่อ อย่าลืม กด subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง อ๋อก็ต้องขอขอบคุณครับที่ไม่กดข้ามโฆษณาของทางช่อง พงไทยภาพยนตร์ โดยวิเชียรสงวนไทย ผู้สร้าง สวรรค์เบี่ยง ภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์ทฤหันสุดยอดสนุกสนาน สดใส รื่นเริงซาบซ่า ฮาเฮ สมศักดิ์ศรี สคสสองพันห้าร้อยสิบสี่ บ้านสาวโสดของรพีพร แก้วฟ้าสร้างละครวิทยุอย่างยอดเยี่ยม ชมบทบาทสุดท้ายของพระเอกยอดนิยมฝากไว้เป็นอนุสรณ์มิตรชัยบัญชา เพชรลาชวราช นำขบวนดาราสาวจากบ้านสาวโสด เมตตารุ่งรัตน์อรสาอิสรางกูล ปริมประภาพร จุลีโอสิริ วงทองพรานุสน ประภาสีเทพรักษา มรศรีอิสรางกูล จอมใจจริน และขอแนะนำ วรรณภาการเกต และควันชิตขวัญประชา พระเอกใหม่นำขบวนดาราโสดอย่างคับคั่ง อาทิเช่น ประจวบเลิกยามดี อดุลดุลยรัตน์ สมควรกระจ่างสาร ฤทธีนฤปาน เมืองรังปัทมิน ชาวแค้วคล่อง สุคนคิ้วเหลี่ยม ลอตอก กำกับการแสดงโดย อดิศร อำนวยการสร้างโดย รัตดาประทับสิงห์ ฟังหกเพลงเอกในระบบ สามสิบห้า มม เสียงในฟิล์ม และเป็นภาพยนตร์ สิบหก มม ให้เสียงภาคสด เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ที่โรงภาพยนตร์ เอ็มไพร์ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ มิตรชัยบัญชาแสดงนำ แต่ด้วยภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายได้ไปเพียงเล็กน้อย คุณมิตรชัยบัญชาก็เสียชีวิต ทางผู้สร้าง จึงได้ปั้นครรชิตขวัญประชา ซึ่งแสดงหนังไทยอยู่แล้ว ขึ้นมารับบทเป็นพระเอกแทนมิตรชัยบัญชา ถึงอย่างไรก็ตาม จากที่มีมิตรชัยบัญชาอยู่แล้วนั้น ก็ไม่ได้ให้ครรชิตถ่ายทำใหม่ แต่ยังคงใช้ฟิล์มที่มิตรแสดงนำไว้ ซึ่งบทฉากที่มิตรแสดงก็ใช้พระเอกอย่างครรชิตมาแทน ในปีปิดหนังจึงมีทั้งรูปมิตรชัยบัญชา และครรชิตขวัญประชา สำหรับผู้กำกับอดิศรนั้น คือนามแฝงของดาราเกียรติยศอย่างอดุลดุลยรัตน์ ซึ่งใช้เมื่อเป็นผู้กำกับการแสดง สำหรับเรื่องย่อบ้านสาวโสด เริ่มจาก ประเทืองทิพย์แสดงโดยจุลีโอสิริ พี่สาวคนใหญ่ พร้อมด้วยหยิบหทัยแสดงโดยปริมประภาพร และวลัยพรนำแสดงโดยเมตตารุ่งรัตน์เป็นสาวทึนทึกอยู่ที่บ้านสาวโสดด้วยความอ้างว้างบุรุษไปรษณีย์นำจดหมายมาจากต่างจังหวัดมาส่งให้และเป็นจดหมายของอังกาบอนพล แสดงโดยวงทองพรานุสนเพื่อนรุ่นเดียวกันกับประเทืองทิพย์แต่เป็นภรรยาของผู้พิพากษาต่างจังหวัดนั่นคือนายตะแบกแสดงโดยลอตตอก เขียนฝากฝังให้ลูกชายคนโตยอดชายติ่งอนพลแสดงโดยมิตรชัยบัญชาและครรชิต ขวัญประชา มาทำงานในกรุงเทพและ จะทำปริญญาโททางด้านกฎหมายต่อในจดหมายฉบับนั้น มีภาพของยอดชายส่งมาให้ดูด้วย จึงสร้างอารมณ์คึกคักให้แก่สาวโสดเป็นอย่างยิ่ง และที่บ้านสาวโสดจะได้ต้อนรับหนุ่มรูปงามเป็นครั้งแรกแต๋วแสดงโดยเพชรราชวราชถือจดหมายแนะนำตัวเองมาจากสำนักงานจัดหางาน ตรงมาที่บ้านสาวโสดเพื่อทำงานเป็นคนใช้ ตามที่สาวโสดทั้งสามได้ติดต่อไป แต๋วได้รับคำสั่งให้มารีบจัดแจงตกแต่งบ้านและทำอาหารเพื่อต้อนรับหลานชายในคืนแรกที่ติ่งมาอยู่ที่บ้านหลังนี้จึงได้รับพนอพนอจากสามสาวโสด แต่ติ่งก็ดอดปีนหน้าต่างลงไปหาแต๋วที่ห้องคนใช้และแอบรู้ว่าคนใช้บรรดาศักดิ์ท่านนี้ท่องตำราในขณะที่ทำงานแสดงว่าจะต้องเป็นคนที่มีความรู้เป็นอย่างดี ที่ข้างบ้านสาวโสดพ่อม่ายคือคุณสมบุญ แสดงโดยสมควรกระจ่างสารแอบดูบรรดาสาวโสดมานานแล้ว ถือโอกาสมาผูกมิตรไมตรีโดยการผ่านแต๋วสาวใช้ทีเด็ดในคืนนั้นเองติ่งหาเพื่อนสนิทอีกสองคนนั่นก็คือรัฐการแสดงโดยอรุณดุลยรัตน์และสมัครแสดงโดยนทีนฤบาล มาร่วมรับประทานอาหารรัฐการเป็นผู้บังคับบัญชาของวรัยพรโดยตรงส่วนสมัครหนุ่มนักหนังสือพิมพ์ก็ชอบหยิบหทัยจึงพาสามสาวโสดไปถ่ายภาพเมื่อสมัครพบกับแต๋วจำได้ลางๆว่าเคยเห็นในตอนรับปริญญาที่ตนไปถ่ายภาพจึงชักชวนแต๋วไปถ่ายภาพเพื่อเปรียบเทียบคู่ แต๋วรู้เชิงเลยผลักสมัครล้มไปที่อ่างซักผ้าจนกล้องหลุดมือ แต๋วจึงดึงฟิล์มออกจากกล้องได้สำเร็จ แต่ก็ถูกสองสาวพี่น้องประเทืองทิพย์และจิบพาไทยคาดโทษไว้ว่าหากล่วงเกินเพื่อนชายของตนอีกจะต้องถูกไล่ออกจากงาน วลัยพรรับติ่งออกมาจากบ้านไปพร้อมกัน โดยไปแวะส่งติ่งที่มหาวิทยาลัยก่อน ทางด้านบ้านสาวโสดปรากฏว่าสมบุญ เกิดนึกฮึกเหิมบุกเข้าไปในบ้านเพื่อสร้างนิยายรักกับจิบหทัยพอดีเต่าแสดงโดยอรสาอิสรางกูลเพื่อนนักศึกษาของแต๋วมาพบเข้าจึงช่วยจัดการชายเจ้าชู้รุ่นแก่นี้ด้วยยาสลบ เมื่อคืนเดียวกันนั่นเองแต๋วเอากาแฟไปให้ติ่งในห้องนอนสองสาวโสดแอบเห็นเข้าและเข้าใจว่าแต๋วให้ท่าติ่งเลยถือโอกาสขับไล่แต๋วออกไปจากบ้านไปในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น แต๋วกับเต่าจึงไปหาวลัยพรถึงที่ทำงานแต๋วฝากเต่าไปให้ทำงานกับคนรับใช้แทนตัวเองที่บ้านสาวโสดโต้งอนพลแสดงโดยประจวบฤกษ์ยามดี น้องชายคนเดียวของติ่งได้เดินทางมาศึกษาต่อในชั้นมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพและถือคำสั่งของพ่อ ให้ไปเช่าบ้านหลังใหม่ ติ่งจึงต้องย้ายตัวเองออกจากบ้านสาวโสดไปด้วยวลัยพร พาแต๋วไปทำงานที่บ้านของติ่งอีกแต๋วจึงกลายมาเป็นดอกไม้งามของบ้านหลังนี้ สามชายระหว่าง ติ่งโต้งและสมัครแต่ก็มั่นหมายปั้นมือที่จะพิชิตสาวใช้คนนี้ให้จงได้แต่ก็ถูกแต๋วจัดการเสียด้วยยาสลบทั้งสามคน น้าแตงหรือคุณตวงทองแสดงโดยมารสีมุกดาปกรณ์เจ้าของหอพักหญิงดุสิตลดาเดือนเป็นศูนย์กลางของแต๋วโดยใช้เป็นสถานที่เปลี่ยนแต่งกายและเป็นที่พักชั่วคราวของแต๋วหรือที่ถูกต้องนั่นก็คือหญิงสุรการ ซึ่งออกมาหาประสบการณ์ในการทำวิทยานิพนธ์สอบปริญญาโทสังคมสงเคราะห์ศาสตร์และเป็นธิดาคนเดียวของท่านอธิการบดีพิพากษาบรรจงแสดงโดยชาวแคล้วคล่องและคุณตวงทองทราบดีว่าบัดนี้หลานสาวของเธอ มีความรักในตัวของติ่งเป็นอย่างล้นพ้น แต่ก็ต้องการที่จะทดสอบความแน่นอนของผู้ชายที่คุณตวงทองแสนจะเกลียดทุกๆคนได้ได้ส่งให้ภูลแสดงโดยประภาสีเทพรักษา เมียของเจ้าไปลแสดงโดยเมืองอพอลโลคนขับรถยนต์ที่บ้านบรรจง เข้าไปแสดงตัวว่าเป็นหญิงสุรการเพื่อว่าความไม่แน่นอนของผู้ชายอาจจะทำให้หลานสาวของน้าแตงหายจากตาบอดเพราะความรักก็เป็นไปได้ ปรากฏว่าความสวยและการเย้ายวนของภูลไม่เป็นผล สร้างความเข้าใจผิดให้แก่นายตะแบกกับแม่อังกาบพ่อและแม่ของติ่งและโตงในระหว่างที่เดินทางมาพักกับลูกชายในกรุงเทพเพราะหญิงสุรการนั่นคือคู่มั่นที่ผู้พิพากษาตะแบกได้สู่ขอไว้กับท่านอธิบดีบรรจงมานานแล้ว และที่บ้านของสาวโสดรัฐการก็มาสู่ขอวลัยพร จากพี่สาวทั้งสองคนของเธอ ทำให้สองสาวโสดนั้นเสียใจเป็นอย่างมากที่น้องสาวจะได้คู่ก่อนตนเองและเท่าที่ทราบเรื่อง ก็เลยโทรศัพท์ไปนัดแนะกับแต๋วที่บ้านของสามหนุ่มโสดเพื่อให้ทั้งสามสาวได้พบกับความรักและความสมหวังในชีวิตกันบ้าง ทั้งหมดตกลงกันว่าจะเดินทางไปพักผ่อนตากอากาศกันที่พัทยา เต๋ากับแต๋วก็ช่วยกันสร้างบรรยากาศให้ความรักทั้งสามคู่เป็นผลระหว่างรัชการกับวรัยพร สมัครกับจิพไทยและโต้งกับประเทืองทิพย์และที่พัทยาสมบุญซึ่งเจ็บใจสาวโสดเป็นอย่างมากก็ได้ทวงการะเกดแสดงโดยวรรณาการะเกด มาเยาะเย้ยอีกด้วย เต่ากับแต๋ว ก็สร้างความอลเวงด้วยการแอบใส่สลอดลงเข้าไปในอาหารก็ทำให้วุ่นวายไปทั้งหมด ใกล้เวลาที่จะสอบปริญญาโทเข้ามาแล้วแต๋วจึงหนีกลับไปอยู่บ้านตามเดิมโดยการแนะนำของวรัยพร ทำให้ติ่งต้องปลอมตัวเป็นนายนบไปสมัครเป็นคนขับรถยนต์อยู่ที่บ้านของพ่อของแต๋วท่านอธิบดีบรรจงไม่ทราบเรื่องนี้ก็เลยรับไว้ ห้องนอนของติ่งหรือนายนบอยู่ติดห้องนอนของไปกับภูน ภูนทราบเรื่องดีว่า คุณติ่งปลอมตัวเข้ามาจึงได้แกล้งพยายามทอดตัวให้กับนายนบเชยชม แต๋วหรือหญิงแอบเข้ามาพบเข้าจึงไปบอกให้ปลายจัดการจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้นตาแบกกับอังกาบพาโต้งเข้ามาในบ้านของอธิบดีบรรจงและแนะนำว่าโต้งนั้นคือนายยอดชายอาณพล หญิงแกล้งทำเป็นยินยอมอีอ๋อโต้งทำเอาติ่งโมโหโกธาเป็นอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นฐานะของที่เป็นนายหญิงแกล้งใช้ติ่งทุกวันทำงานหนักทุกวัน ประเทืองกับหยิบหาไทยออกล่าตัวโต้งกับสมัครสมทบกับราชการและวรัยพรพอดีกับไปรซึ่งแค้นในการกระทำของติ่งอยู่แล้วจึงได้มุ่งร้ายสามสาวโสดช่วยกันแก้ไขเรื่องร้ายที่ไปจะก่อขึ้นมาได้สำเร็จและรีบไปจัดการกับเรื่องของตนเองได้ทันท่วงทีอันเป็นเหตุการณ์ที่คลี่คลายความอระเวงทั้งหลายได้อย่างคึกเครง สามหนุ่มกับสามสาวก็ได้พบกันกับความรักที่ตนเองปรารถนาแม้แต่นายสมบุญเองก็สมหวังในความรักที่แร้งแค้นนี้ด้วย เรื่องราวของบ้านสาวโสดก็จบลงด้วยความหฤหรรษ์สดใส และซาบซ่า และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องบ้านสาวโสด ที่นำแสดงโดยมิตร ชัยบัญชาและขวัญจิตขวัญประชา เพชรราชวราชเมตตารุ่งรัตน์อาสาอิสรางกูลปริมประภาพรจุลีโอสิริจอมใจจริน เป็นภาพยนตร์สี สิบหก มม ให้เสียงภาคสด เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่โรงภาพยนตร์ เอ็มไพร์ ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ